พี่น้อง มาค่ะ สิพามาเบิง หมาก บักนาวยักษ์พี่น้อง บักนาวยักษ์มันหน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง บักนาวยักษ์ค่ะ นี่ค่ะ หน่วยบักใหญ่ โอ๊ยตาย มันแก่พี่น้อง มันแก่ โลนเลยค่ะ นี่ ต้นบักนาวยักษ์ค่ะ ดก เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พี่น้องค่ะ ดกคักค่ะ นี่จุ่มนี้ก็สี่หน่วยเนาะนี่ นี่ โดดออกมาแล้ว นี่อีกค่ะ นี่พี่น้อง สองหน่วย เพิ่นค่ะ ไปพาเขามาเบิ่งข้างในพี่น้อง โลนเต็มอยู่พี่น้องมึงเนี่ย เบิ่งค่ะ เบิ่ง หน่วยใหญ่อีหลีเด้พี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่ บักนาวยักษ์พะนะ บักนาวยักษ์ต้นนี้ก็สิอายุประมาณ 5-6 ปีพี่น้อง 5-6 ปีค่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ดกดกค่ะ โลนก็เต็มที่อยู่ เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งข้างในสิค่ะ ข้างในหน่วยบักใหญ่ส่ำบักแตงโมพุ่นน่ะ ใหญ่ๆส่ำบักแตงโมเลยเด้พี่น้อง ดกค่ะ ไปใส่ตำบักหุ่งก็สิบ่แซ่บดอกพี่น้อง บ่แซ่บดอกค่ะ มันส้มโพด ต้องเอาไปเฮ็ดน้ำบักนาวจั่งซี้ค่ะ น้ำผึ้งมะนาวจั่งซี้ก็สิได้อยู่เด้พี่น้อง น้ำมันสิหลายค่ะ โดนเต็มที่อยู่พี่น้อง พามาเบิ่งบักนาวยักษ์พี่น้อง มาเบิ่งบักนาวยักษ์ นี่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ อันนี้ใหญ่ใหญ่พี่น้อง หอม หอมหอมหอมค่ะ เดี๋ยวสิเอาหน่วยนั่นค่ะ หน่วยข้างในมันจั่งใหญ่ นี่ เบิ่งพี่น้องความใหญ่ บักนาวยักษ์ค่ะ เบิ่งเนี่ย ใหญ่คักส่ำใดพี่น้อง เบิ่งเนี่ยค่ะ ใหญ่โพดใหญ่โพดค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง เป็นตาสะอ่อนค่ะ ดกพร้อม ใหญ่พร้อม โลนเต็มที่อยู่พี่น้อง อันนี้หน่วยน้อยมัน ระดับหน่วยน้อยเด้อค่ะนี่ อันนี้หน่วยใหญ่ค่ะ โอ้ย พามาเบิ่งพี่น้องมั้งเนี่ย นี่ค่ะ ใหญ่โพดโพบ่ โพดโพโลกิเนียมบ่พี่น้อง อ่ะ พี่น้อง ได้หน่วยหนึ่ง เก็บได้หน่วยหนึ่งค่ะ ได้หลายอยู่ดอกพี่ แต่ว่าสิเอาหน่วยนี่ค่ะ หน่วยใหญ่ๆนี่ ลองไปคั้นเอาน้ำมันลองเบิ่งว่า มันสิได้น้ำหลายปานใดพี่น้อง นี่ค่ะ หน่วยเดียวนี่ เฮาสิไปคั้นเอาน้ำมันลองเบิ่งว่า มันสิได้น้ำหลายปานใดค่ะ เบิ่งเนี่ย ใหญ่กว่าหน้าเลยพี่น้อง บักนาวใหญ่ค่ะ ไป พี่น้องลองไปคั้นเบิ่งค่ะ ว่าน้ำมันสิหลายปานใด ไปค่ะ นี่พี่น้อง อันนี้มะนาวยักษ์ มาตรงนี้ค่ะ นี่ไปสักก่อน อันนี้มะนาวยักษ์ บักนาวยักษ์พี่น้อง สิมาคั้นน้ำเบิ่งระหว่างมะนาวยักษ์หนึ่งหน่วยหนึ่งลูก มะนาวยักษ์หนึ่งลูก กับมะนาวธรรมดา อันนี้เป็นมะนาวแป้น มะนาวแป้นพันธุ์หอมค่ะ พันธุ์นี่น้ำนี่ดีขนาดเด้พี่น้อง น้ำหลาย สิมาลองบีบเบิ่งว่า มะนาวแป้นหกลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กับมะนาวยักษ์หนึ่งลูก ไผสิได้น้ำหลายกว่ากัน สิเปรียบเทียบเบิ่งพี่น้อง มะนาวยักษ์ มะนาวแป้น เดี๋ยวเอาบักนาวน้อยก่อนพี่น้อง ปาดค่ะ อันนี้มะนาวแป้น มะนาวแป้นหอม มะนาวแป้นหอมพี่น้อง น้ำดีดี มาลองบักนาว บักนาวยักษ์เบิ่งพี่น้อง เปลือกหนา เปลือกหนาพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากผ่าแล้ว บักนาวแป้น แล้วก็บักนาวยักษ์ค่ะ ลองมาบีบเบิ่งพี่น้อง บีบแล้วเรียบร้อยพี่น้อง หกหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน่วยค่ะ นี่ น้ำที่ได้พี่น้อง มาเบิ่งค่ะ เบิ่งว่าสิได้หลายปานใด นี่พี่น้อง เครื่องแก้วพอดี 6หน่วยได้เครื่องแก้วพี่น้อง บักนาวแป้นหอมได้เครื่องแก้วค่ะ มาเบิ่งบักนาวพันยักษ์กัน มาเบิ่งบักนาวใหญ่พันยักษ์พี่น้อง สิได้น้ำหลายปานใด ต้องผ่าแบบนี้จั่งสิบีบได้พี่น้อง จั่งสิคั้นได้ นี่ค่ะ หน่วยหนึ่ง บักนาวยักษ์ ต้องตัดออกเป็นเปียงๆ จั่งสิคั้นได้ มาคั้นเบิ่งพี่น้อง สังเกตเบิ่งบ่มีเม็ดเด้พี่น้อง บักนาวใหญ่บ่มีเม็ดเด้ค่ะ บ่มีเม็ดพี่น้อง น้ำหลายค่ะ ฟังเสียงน้ำพี่น้อง น้ำไหล คั้นแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่ค่ะ คั้นแล้วเรียบร้อย มะนาวยักษ์ มะนาวยักษ์คั้นน้ำเรียบร้อย มาเบิ่งสิมาเปรียบเทียบเบิ่งบัดพี่น้อง อันนี้เป็นบักนาวน้อย บักนาวน้อย 6หน่วยค่ะ นี่ บักนาวน้อย 6หน่วยได้ประมาณนี้ มาเบิ่งบักนาวยักษ์เพิ่นพี่น้อง เบิ่งบักนาวยักษ์สิหลายปานใด จั่งใดพี่น้อง เกือบเต็มแก้ว เกือบเต็มเลย เปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะ อันนี้มะนาวยักษ์ อันนี้มะนาว นี่ค่ะ อันนี้ 6หน่วย อันนี้หน่วยเดียวค่ะ เกือบเต็มแก้ว อันนี้มะนาวบักนาวแป้นหอม6หน่วยค่ะ ได้น้ำประมาณนี้ อันนี้บักนาวยักษ์หน่วยเดียวค่ะ นี่ ได้น้ำเกือบเต็มแก้วพี่น้อง นี่ค่ะ แต่ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มาลองซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาซิมเบิ่งค่ะ